สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ มาค่ะเรากลับมาทำสไลม์กันอีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาทำสไลม์โดนัทสีฟ้า จะน่ารักและฟินขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่กาวลงไปค่ะ อันนี้เป็นกาวน้ำใสนะคะโอ้ใส่หมดถ้วยเลย จะใส่แป้งลงไปค่ะ โอ้โห คนเลย ต่อจากนั้นเราก็จะใส่โฟมลงไป อู้ ง่ายเลยเห็นเปล่าเราก็จะใส่น้ำยาสลามลงไปค่ะ อู้ ทาดาตอนนี้นะคะเราได้สลามโดนัทมาแล้ว เอ๊ะเหมือนหรือยังนี่มันเป็นสลามเค้กหรือเปล่าป้าป้า นี่ค่ะเราก็ทำแบบนี้ค่ะ โอ้ <laughs> เอาง่ายๆอย่างนี้เหรอพี่บาใช่เอาง่ายๆอย่างนี้เลยมันยังเล็กไปดู โอ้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 เห็นไหม เหมือนเปล่านี่น่ารักมากเลยเห็นปะ เราก็จะเริ่มใส่สีลงไปค่ะเอากากเพชรหกป้าป้า นี่ค่ะหยด หยดหยดหยดค่ะเราก็ใส่กากเพชรลงไปค่ะ โรยโรยใส่ทุกกากเลย โรยโรยโรย อุ้ยสวยอ่ะอยากได้อยากเล่น ดู ให้ทุ่มๆเลยค่ะเห็นปะตอนนี้โดนัทโดนปิดรูแล้วสวย <laughs> โดนปิดรูยังสวยเลยเจ๊พาแล้วเราก็จะมาเริ่มขยำกันเลยค่ะมูนีมูนีมูนีค่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะมาลองขยำกันเลยดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ โห นี่มือเปื้อนเปล่านี่ยืดนะ โห เราก็จะขยำให้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าค่ะ อุ้ยฟินน่ะ โหเด้งมากเลยค่ะ ตัวโฟมแบบเด้งออกมามากๆเลยค่ะเห็นไหมเราจะใส่โฟมเยอะไม่ได้นะไม่งั้นมันจะเด้งแบบเนี้ย โห อย่างนี้น่ารักกว่าอีกอ่ะมันจะเป็นโดนัทกว้างมากแล้วก็ใหญ่สุดๆเลยเห็นปะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ ฟินกว่าอีกอะแล้วโฟมก็ค่อยๆไหลออกมา <laughs> นี่ นี่ค่ะนอกจากจะเป็นสลามโดนัทแล้วยังเป็นสลามทะเลยืดได้ด้วยนะคะเห็นไหมยืดเลยแล้วสามารถทำเป็นโดนัทเล็กก็ได้ค่ะแล้วก็เอามาปั้นเลยนะคะน่ารักดีอ่ะ นี่ค่ะน้องๆเรามีวัตถุดิบที่จะทำ <laughs> โดนัทเยอะเลยเราก็กดลงไปเนาะเหมือนหรือเปล่าเจ๊พา <laughs> เราเหมือนเอาไปเข้าเตาอบนะมันก็จะเป็นโดนัทแบบนี้ค่ะเละๆเบี้ยวๆนะคะ มันใจหรือเปล่า คือมันต้องเป็นรูค่ะพี่พานี่ค่ะเป็นรูแล้วค่ะนี่นี่จับจับนิดนึงเฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะเป็นอันใหญ่กับอันเล็กอ่ะก็น่ารักหมดเลยค่ะเจ๊ชอบทั้งหมดดูดิ เรามาจัดใส่จานก็ได้นะเล่นสนุกอ่ะเล่นเพลินเราเอาไอเดียนี้ไปเล่นกันได้นะคะ กระทงปีนี้น้องๆไปลอยกระทงกันที่ไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอก Papapha นะคะเห็นว่าเป็นโดนัท แล้ว Papapha จะเอาสลามนะคะดีๆอย่างนี้มาฝากอีกอาทิตย์ละหนึ่งคลิปค่ะเป็นลงทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงสิบห้านะคะใครยังชอบสลามอยู่อย่าลืมกดติดตามให้เจ๊ด้วย ดูดิสลามโดนัท <laughs> แตะเข้าไปเจ๊พาเอ้ยน่ากินน่ะน่ารักอ่ะน่ารักมากกว่าน่ากินนะเนี่ยแล้วสามารถเอามารวมกันได้ค่ะเห็นไหมเป็นชิ้นๆเลยอันนี้พี่พาทำค่อนข้างแข็งเพื่อให้เขาอยู่ตัวเนาะแบบนี้เห็นปะ นี่มีเป็นรูให้เอ้ยน่ารักไปแล้วนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครถ้ายังไงคลิปนี้เป๊าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ